สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพงก็มาแต่สัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์เรื่องพาสปอร์ตบ่าวแพง สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็รอแต่บัตรพาสปอร์ตแล้วเนาะ รอเอาอย่างเดียวบัดนี้ขึ้นเมือง นี่ก็บ่าวแพงกำลังสิเดินทางกลับบ้านพี่น้องกลับไปดำนายายอ้วนหาแล้วบ่จัก อ่าทางนี้น่ะข้าวเขียวงามเบิดเลยพี่น้องทางบ้านบ่าวแพงยังดำกุบอยู่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศดีขนาดพี่น้องครึ้มฝน หนทางก็โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้อง ทุ่งนา ทุ่งนากว้างพี่น้องครึ้มฝน อากาศครึ้มๆ อ่าเดินเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้องเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ก็รอแต่พาสปอร์ตออกมาพี่น้องบ่รู้ว่าจักเดือนเนาะ แม่บ่าวแพง ติดต่อไปเฮ็ดก็ สี่พันบาทพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ต แพงแต่กี้สองพันกว่าบาทสามพันบาทพี่น้องเอ้ยบัดนี้แพงกว่าเก่าสี่พันบาท กี้บ่าวแพงไปเฮ็ดสามพันห้า สามพันห้าสองพัน เดี๋ยวนี้สี่พันแล้ว บรรยากาศโอ้แคมทาง อันนี้โพนทันนาคำพี่น้องบ้านโพนทัน เขาเขียวงามขนาดเลย เดินทางกลับพี่น้องยายอ้วนคือสิท่าบ่าวแพงนั่นแหละ ดำนาบ่าวแพงก็ไถนาไว้สามสี่ไร่พู้น จักดำฮอดไสโลกาอีก ทั้งโลกาทั้งดำนายายอ้วนนะ บ่าวแสงตื่นมาบ่าวแสงก็คือสิคร้านให้ยายอ้วนดำแหล้วพี่น้อง สวยๆบ่าวแสงก็ไปเลี้ยงควาย ลงหนองก่อนพี่น้องเอ้ย พาชมวิวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ทางกลับบ้านบ่าวแพงหลายกิโลเติบพี่น้องมื้อคืนบ่าวแพงมาคนเดียวทางเปลี่ยวเปลี่ยวเลย เออพี่น้อง ทางบ่าวแพงมาผู้เดียวมื้อคืนนี่เปลี่ยวพี่น้องเสียวเสียว มาดึกเนาะบ่าวแพงก็ไถนาแล้วไถนาก็ฮอดบ่แล้วซ้ำพี่น้องไถนาแล้วก็มันค่ำแรง ขึ้นแต่ไถนาแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็ มา เออตะ ไปเบิ่งน้องพี่น้อง พามาชมบรรยากาศผาใหญ่ อืมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังเด้นะ อ๋อ บรรยากาศ เออพี่น้องบ่แพงก็บ่ได้มาตั้งนานเลย บรรยากาศ โอ้ บ้านพลทันนาคำพี่น้อง นี่สิเป็นเฮ็ดนา นาพี่น้อง ยามแล้งน้ำสีเขียวงามเขียวมรกตพี่น้อง อันนี้ยามฝนน้ำดำ โอ้พี่น้อง เพิ่นหาปลาอยู่ในผมหาปลาหาหอย หอยหลายหลายพี่น้องเอ้ย เป็นหอยเชอรี่ หลายขนาดเลย เป็น สระน้ำขนาดใหญ่พี่น้อง เคยมาหน้าแล้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคงสิเห็นบ่าวแพงมาหาหอยอยู่ สวยงามพี่น้องสวยงามเดี๋ยวบ่าวแพงก็สิกลับ ขี่รถชมวิวเมือนำทางเลยพี่น้อง ทางลำบากส่ำใดพี่น้องบ่าวแพงมา ยามกลางคืนเสียวสุดทางเลย เสียงน้ำทางพวกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นระบายน้ำออกทางพวก โอ้ยมัวเบิดเลย ฮอดนี่แหละพี่น้อง ยังบ่ฮอดเฮือนอยู่ บ่าวแพงก็ต้องคอยไปพี่น้อง ไต่ไปคือหอยนี่แหละ เบิ่งหนทางเนี่ยขี่ไวก็บ่ได้พี่น้องลื่น เกิดสิฮอดยายอ้วนถาได้แหละใจจดใจจ่อ ถาบ่าวแพงเมื่อดำนา แพงก็ฟ้าวอยากเมื่อดำนาพี่น้อง มาแต่ตอนกลางคืน ก็คนหลายพี่น้องไปเฮ็ดบัตรก็ได้ต้องต่อคิวสัมภาษณ์ มันก็เลยนานบาดนี้ ปล่อยไปพี่น้องปล่อยไปลื่นขนาดเลย เจ็บมาบ่คุ้ม ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางกับเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนบ่แพงขี่มาผู้เดียวเสียวสันหลังอยู่ <laughs> มืดมันเป็นป่าเบิดสองข้างทางเนาะพี่น้องบ่มีเรือนคน เถียงนาก็บ่ค่อยมีพี่น้อง มันก็เลยเปลี่ยว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เรือนเด้อพี่น้องบ้านนี้ขอขับรถก่อน นี่ก็มาฮอดเรียบร้อยพี่น้อง ฮอดนาเรียบร้อยเนาะยายอ้วนลกกาอยู่หลุมผม แพงกะสีดำ สีขาดพี่น้อง ดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยายอ้วนลกกาอยู่ผม โอ้พี่น้องเด็กๆมาลกกาซอย
จ้างแล้วเจ้า
จ้างมัดเท่าได้ไหม
ละสองบาท
มัดละสองบาทพี่น้อง เด็กมาลกกาเอาเงินมัดละสองบาท อุ้ยลกกองไว้ยายอ้วน มัดทันบ่
สบายดีพ่อแม่ลูก
สบายดีปะลุง
นี่
สบายดีป่าลุง
ลกกา เพียงก็สิไปดำพี่น้องเอ้ย ปวดขาปวดแข้งบ่เศร้าเลย ยายอ้วนเนี่ยลกบ่ทันดำพี่น้อง ถ้าลกกาได้ดำกะสิไวอันนี้มันบ่มีกาพี่น้องลกกาบ่ทันมันก็เลยดำสา เอาเลยเด็กๆมาลกนำบัด เป็นลูกยายเตี้ยกับหลานยายเตี้ยพี่น้อง หลบกองไว้กองไว้บ่าวแพงก็สิไปดำนา สิไปคาดก่อนพี่น้องคาดแล้วจังสิดำ น้ำเบิดบ่แม่น้ำหนองน่ะ
นั่งกันเลย เอาเมียนจูบเสตะก้านี่คันลกก้าตานี่เบิดนะ สิไข่แน่นี่ ก้าตานี่บ่เบิดเสียน้อง สิจูบน้องลุงขึ้นมานี่แต่ย่างมันสิถึงบ่ แม่ว่า คันมันบ่อันน่ะก็จูบเพิ่มจังคาดช้าขึ้นเด้อโน่นนะ
นู่น
บ่ถึงได้โน่นกกจิก เอาผูกลงมาช้าโลก คาดบ่ลงได้มันพงนะหามันบ่ได้ถูก
น้ำบ่ถึงพี่น้องเอ้ย น้ำเบิดคักบ่แม่น่ะ ติดสูบขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งบ่ได้บ่
ได้อยู่แต่ว่าบัก มันนะมันก็ แม่เจ้าสิจูบมาเบิดเนาะก็จูบมันก็ลงเบิดมันก็เบิดแล้วอ่ะ
อืม ใช้ยางนี่มันไปแนวใดนี่
มันมีแต่พระเจ้าท่านดำพระเจ้าดำหลักลงเขา บ่แม่นมันสิลงพระกลางแต่ได้แต่
เอาพี่น้องบ้านนี้ก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้บ่าวแพงเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพง เฮ็ดคลิปต่อไป สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดี